โดนโกงเงินไปค่ะแต่ไปทำเรื่องเรียบร้อยแล้วค่ะจะได้เงินตอนไหนคะ โดนโกง
โดนโกงแบบประมาณไหนยักยอกหรืออะไรคะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าครับ โดนโกงแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหมถ้าแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยโอกาสจะได้เงินคืนนี้ยากมากนะ
อืม
จะได้ตอนไหนเนี่ยเราก็ต้องติดตามคดีจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เราไปแจ้งความ
ค่ะ
นะไปแจ้งความ นะครับ
คุณฉลองจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะขอออกใบเสร็จไม่ตรงกับวันที่เงินเข้าทั้งเงินกู้แล้วก็เงินฝากด้วยหมายถึงธนาคารหรือเปล่าคุณฉลองสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเรื่องออกใบเสร็จนี่คือหมายถึงใครคะหน่วยงานไหนที่ออกใบเสร็จให้เรา
สหกรณ์ออมทรัพย์ครับ
อ๋อสหกรณ์ออมทรัพย์แล้วเราติดใจเราไม่ทักเขาไปละคะว่าทำไมใบเสร็จออกไม่ตรงกันวันที่ที่เรามีเงินเข้าเงินออก
ครับเราไปถามเขาแล้วครับ
ค่ะ แล้วว่าไงคะ
เราไปถามกันแล้ว เดี๋ยวเขาก็บอกว่า เขตส่งเงินล่าช้าเราก็ไปที่เขตเขาก็ส่งเขาบอกเขาส่งตั้งแต่วัน เงินเข้าเงินโอนเข้าจาก กรมบัญชีกลางเข้าเขตแล้วก็เขาก็โอนเข้าสหกรณ์ประมาณนี้ครับแล้วสหกรณ์ก็ ไม่ออกใบเสร็จให้ ตรงกับที่วันเงินเข้าเพราะว่าเงินของข้าราชการบำนาญเนี่ยจะออกก่อน ข้าราชการปกติ ก็ตั้งแต่3
อืม
วัน 4 วัน 5 วันบางเดือนก็ถึง7 วันนะครับ
แล้วใบเสร็จมันออกเมื่อไหร่อะครับออกหลังหรือออกก่อน
แล้ว ออกหลังครับออกหลังเงินเข้า
อืม
คนหน่วยงานที่ออกคือ
สหกรณ์ใช่ไหมคะ
ครับเข้าสหกรณ์ครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครับ
แล้วมันมีปัญหาอะไรกับพี่
อืม
ก็เรา ก็มันเข้าไม่ตรงก็ เราก็มันก็เสียผลประโยชน์นะครับไปถามธนาคารให้ทำอย่างนี้ได้เหรอเขาบอกไม่ได้ เราก็ไม่แน่ใจไปถาม
มันจะกลายเป็นว่าเราส่งเงินช้าใช่ไหม
ไม่ช้าครับเงินเนี่ยเราทำข้อตกลง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่การที่ออกใบเสร็จช้าเนี่ยนะมันออกหลังเนี่ยหลังจากเราโอนเงินอันนี้เราชำระหนี้หรือจะทำอะไร
จะส่งผลกับเรา
ไม่ใช่ชำระหนี้ครับเงิน
อ่ะ
ของแฟนผมเนี่ยเขาเป็นฝากแล้วก็เงินทั้งหมดทั้ง ที่เราเข้าไปดูครับทั้ง ของข้าราชการบำนาญนะทั้งเขต 2เนี่ยทั้งหมด เงินเข้าทั้งหมดนะครับทั้งเงินกู้เงินฝากเงิน หุ้นอะไรต่างทั้งหมด12 ล้าน <laughs> อันนี้มันมี2เขตแล้วก็ หลายๆคนก็ถามว่าสงสัยว่าเฮ้ยเงินเราเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเขาไปอยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วไม่ออกไปเสร็จให้เรา
อันนี้สหกรณ์อะไรครับ
สหกรณ์ออมทรัพย์กำแพงเพชรครับ
เป็นสหกรณ์ของหน่วยงานไหนครับ
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรครับ
อืม
ครูสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชร
ครับ
เราฝากเงิน
ครับผม
แล้วก็ใบเสร็จออกย้อนหลังถูกไหม
ครับครับออกทีหลังครับ
ไม่ออกแล้วเราเดี๋ยวนะแล้วเราฝากเงินด้วยวิธีไหนวิธีโอนเข้าไปหรือว่าไปยื่น
ทักทวงหลัง ฝากเงินด้วย
เดี๋ยวนะตอบตรงนี้ครับว่าเราไปโอนเงินเนี่ยด้วยวิธีไหนไปที่เจ้าหน้าที่ แล้วเจ้าหน้าที่ออกใบเสร็จย้อนหลังหรือว่าเราโอนเงินเข้าไปผ่านระบบ ออนไลน์ แล้วเขาออกใบเสร็จย้อนหลังมาให้เราอย่างนั้นหรือเปล่าครับอย่างไหน
หรือเป็นการหักบัญชีจากธนาคารจากเงินเดือนแล้วเข้าสหกรณ์เลย
ครับเราไปทำข้อตกลงกับ เขต
ไม่ต้องข้อตกลงนะเอาที่ผมถามเนี่ยที่ผมสงสัยเนี่ยว่า
แล้วเขตก็ ครับไม่ถึงว่าเขาหักจากกรมบัญชีกลางแล้วเขตเขาส่งยอดเงินแล้วเขาหักเข้า
อืม
อ๋อเขาหักไปเลยแล้วออกใบเสร็จย้อนหลังให้เรา
เขาหักไปเลยครับ ครับเขตเขาก็ส่งเงินตรงนี้ไปให้สหกรณ์แล้ว
โอเคทีนี้ถามว่าแล้วมันมีปัญหาตรงไหนครับเราเสียผลประโยชน์ตรงไหนคำถามอยู่ตรงนี้ครับ
เอาเสียผลประโยชน์ตรงไหนก็ถามว่าเฮ้ยเงินเราไปอยู่ตรงไหนล่ะครับ
เอาเงินไม่ได้อยู่ในสหกรณ์เหรอคะ
อะไรนะครับ
เงินไม่ได้อยู่ในสหกรณ์เหรอคะ
เงินอยู่ในสหกรณ์แล้วครับเขตเขาโอนเงินเข้าสหกรณ์แล้ว
ก็นั่นไง
แล้วใบเสร็จมันต่างอยู่กี่วันอ่ะใบเสร็จ
ใบเสร็จสหกรณ์เราเขาไม่ออกให้ตรงนะครับ
เดี๋ยวครับใบเสร็จมันต่างอยู่กี่วันอ่ะกับวันโอนอ่ะ
คือแต่ละเดือนนี่ไม่เท่ากันครับตั้งแต่3 วัน 4 วัน 5 วัน 6 วัน
ก็คือไม่ตรงสักงวดหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ครับไม่ตรงครับเราไปบอกเขาแล้ว
แล้วเขาแก้ไขได้ไหมคะ
แล้วในใบเสร็จระบุไหมว่า คุณฉลองได้ชำระเงินตั้งแต่
วันที่เท่าไหร่
วันที่1 มกราคมแล้วก็ลงได้รับใบเสร็จลงวันที่5 มกราคมอย่างเงี้ยเขาระบุแบบนั้นไหมหรือยังไง
ยอดเงินมันเป็นยอดรวมที่ส่งจากสพป.ไปครับเป็นเงินยอดรวมส่งจากสพป.
คืออย่างนี้พี่ ผมกำลังถามพี่เนี่ยผมก็สงสัยว่าพี่มันมีปัญหาตรงไหนเพราะว่าหนึ่งหลักฐานการโอน statement เนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วถ้าพูดถึงถ้าจะมีปัญหาและตรวจสอบนะมันมีหลักฐานตรวจสอบได้เพราะมีการโอนผ่านธนาคาร
อืม
ไปเข้าสหกรณ์ทีนี้พี่จะเอา คืออย่างนี้ คือวันโอนกับวันที่เจ้าหน้าที่ออกใบเสร็จเนี่ยเขาจะออกในวันที่เขาตรวจสอบไหมเขาตรวจวันนี้เงินเข้าวันนี้ปั๊บเขาก็
ก็เล็งลงเลขวันนั้น
เลยลงเลขวันนั้นแต่ว่าเงินมันจะโอนมันโอนแล้วมันโอนเข้าทันทีไหม
คือสหกรณ์มันมีสมุดบัญชีด้วยไม่ใช่เหรอคะมันน่าจะอัปเดตได้เนาะเหมือนเราไปแบบอัปเดต
คือถ้าฟัง ดูก็ยังไม่น่ามีปัญหานะถ้าฟังดูนะแต่ผมก็ไม่ทราบเอางี้เดี๋ยวผมเก็บข้อมูลนี้ไว้เป็นข้อสังเกตเพราะว่าใครที่เป็นข้าราชการครูคงจะมีเรื่องแบบนี้เยอะ
book bank อะไรเงี้ย อาจจะกังวลใจ
นะขอความรู้ให้ผมด้วยนะเพื่อจะได้ตอบพี่ฉลองนะ
ก็มีปัญหาไหมกรณีที่บุ๊กแบงก์
ว่าเขามีปัญหาอย่างไรไหม
กับใบเสร็จไม่ตรงกันบุ๊กแบงก์เนี่ยเข้าวันที่5ใบเสร็จออกวันที่6หรือวันที่ 7
เงินเข้าสหกรณ์วันที่5ใบเสร็จวันที่6วันที่7อย่างนั้นใช่ไหมพี่ฉลอง
พี่ก็เลยต้องถามว่าแล้ววันที่6วันที่7
ครับผม
2วันนี้เงินมันอยู่ไหนกันแน่ใช่ไหม
เงินอยู่ในสหกรณ์แหละครับ
ทำไมมันไม่ออกใบเสร็จมา
มันก็ไปสหกรณ์นั่นแหละมันก็ไม่ได้ไปไหนแล้วเพียงแต่ว่าใบเสร็จก็ออกย้อนหลังเท่านั้นเองทีนี้คำว่าใบเสร็จออกย้อนหลังมันจะมีผลอะไรไหมมันจะมีปัญหาอะไรไหมถูกไหมเอาตรงนี้ใช่หรือเปล่าครับ
ให้ตรง ออกบัญชีไม่ตรง
ครับผมลองไปถาม ทนายความ เขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่ไปแจ้งความเลยยักยอกทรัพย์บอกงั้นเฮ้ยอันนี้พอเราไปพูดในที่ประชุมของข้าราชการบำนาญเนี่ยพอเราพูดปุ๊บ เขาก็บอกว่าเอ้ยถ้า ทำงี้เป็นมันก็เป็น ว่าเราเป็นปฏิปักษ์กับสหกรณ์เอาไปกันใหญ่เลยอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เรา
<laughs> เราก็ไม่กล้าที่ไปโต้แย้งเพราะว่ามีคนที่ไป โต้แย้งขัดแย้งกับสหกรณ์เขาก็
เราคงอยากทำให้มัน
มาฟ้องหมิ่นประมาทเอาอะไรประมาณนี้เราก็ไม่อยาก
ถูกต้อง
ไม่หรอกครับคือขอคำชี้แจงให้สบายใจว่าไม่ได้มีปัญหามันก็ไม่ได้มีฉลองคนเดียวมันยังมีทุกคนที่เป็นสมาชิกเราเป็นครูใช่ไหมล่ะครับ
จะเรื่อง ครับผม
เอาละเดี๋ยวผมจะถามให้พี่ชายผมเป็นกรรมการสหกรณ์ครูอยู่นครศรีธรรมราชนะ เดี๋ยวจะถามครูศรัทธาให้ศรัทธาอ่อนเกตพลนะเดี๋ยว
จะได้เทียบเคียงกัน
ครับผม
ถามให้
คุณฉลองรอคำตอบนะ
เขาเป็นกรรมการสหกรณ์ครูอยู่นะครับได้ครับพี่ฉลองครับ
อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณนะคะคุณฉลองสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ